ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตใน Grow a Garden เสาร์นี้นะครับ ยังคงมีอัปเดตเหมือนเดิมเพิ่มเติมอาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยนะครับผมเพื่อนๆจะบอกว่าเปลี่ยนรูปแบบก็ไม่เชิงนักนะครับ ต้องบอกว่าพัฒนาทำให้มันดีขึ้นนะครับผมสำหรับฮาโลวีนเนี่ยยังไม่มานะ อัปเดตไปอีก 4 อัปเดตนะครับผมถึงจะเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนนะครับก็คืออัปเดตใหญ่ 2 อัปเดตนะครับผมอัปเดตนี้นะครับผมแล้วก็สัปดาห์ถัดไปอีกแล้วก็สัปดาห์ถัดไปสัปดาห์ถัดไปอีกถึงจะเป็นฮาโลวีนนะครับอัปเดตนี้มีอะไรบ้างครับมาผมพาไปดูกันครับถ้ากลัวพลาดก็อย่าลืมกดติดตามในส่วนของอีเวนต์เอาไว้นะครับผมจริงๆแล้วผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเลยมากกว่านะครับกดติดตามไว้บางทีคือมันอัปเดตไปแล้วมันเพิ่งแจ้งเตือนมันจะเป็นในลักษณะประมาณนั้นนะครับผมอะไรคือ Seed Stage นะครับเราลองมาดูกันนะครับอัปเดต3ทุ่มเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็2ทุ่มเข้ามาได้แล้วนะครับผมเขาจะมีในส่วนของแอดมิน W แจก1ชั่วโมงนะครับของรางวัลเนี่ยเพียบแน่นอนนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ครับเหมือนผู้พัฒนาจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการอัปเกรดในส่วนของเมล็ดนะครับอัปเกรดตรงนี้เนี่ยมันยังมีความสงสัยหลาย ๆ อย่างอยู่เดี๋ยวผมต้องรออัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปในช่วงสรุปอัปเดตให้นะครับแต่เดี๋ยวพาเพื่อน ๆ ไปดูก่อนเนาะนะครับผมได้ข้อมูลมาจาก partner นะครับสำหรับวันพฤหัสนะครับผมข้อมูลจะถูกปล่อยเต็มเนี่ยในช่วงวันศุกร์อาจจะเป็นช่วงเย็น ๆ นะครับผมแต่ผมรีบทำคลิปไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงวันศุกร์เนี่ยผมไม่ว่างนะครับก็จะไม่มีเวลาทำตรงนี้นะครับผมหน้าตาอีเวนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาแทนในส่วนของ for event นะครับผมดูหดลงเนาะ <laughs> เล็กลงก็ไม่เป็นไรครับคือมันไม่เกี่ยวกับขนาดอยู่แล้วนะครับผมขอแค่ระบบดีๆมาก็พอนะครับผม Seed Stage ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นการ Evo เมล็ดนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเราจะต้องทำ quest หรืออยากจะกด Evo ไหนก็ได้เลยเพราะว่าในรูปที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือมาจาก partner เขา cap มาให้ดูนะครับผมก็จะเป็นของเป็นเหมือนแบบเอ๊ะหรือว่ามันเป็น quest วะมันเป็น quest หรือเปล่านะครับเพราะมันขึ้น submit one เนี่ย อาจจะเป็น quest ไหมนะครับถ้าเป็น quest มันก็จะ evo ได้แต่พืชในปกติทั่วไปนะครับผมอาจจะมีของอีเวนต์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าพืชเก่าๆอย่างเช่น Candy Blossom ใครที่มีเยอะๆหลายๆเมล็ดเนี่ยก็อาจจะ evo ไม่ได้นะครับและผมก็ไม่รู้ว่าถ้า evo ไปแล้วรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะต่างไปจากเดิมไหมนะครับผมหรือหน้าตาเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมราคานะครับผมราคาเนี่ยได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นการ evo นะทุกคนแล้วเราก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับผมมันจะมีของที่ต้องใช้ด้วยนะครับผมของที่ต้องใช้ในร้านค้าเกียร์ครับอันนี้เราจะต้องซื้อเก็บไว้เลยนะครับผมใครที่ on บ่อยๆนะใครว่างนะครับมาตั้งค่าเป็น auto click ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับผมต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันครับพวกบัวรดน้ำนะครับผมอาจจะซื้อในส่วนของ trowel ไปด้วยครับเอาไว้ย้ายนะครับ แล้วก็พวกสปริงเกอร์นะครับผมพวกเนี้ยเพื่อนๆต้องซื้อเก็บไว้เลยนะครับผมแนะนำนะใครว่างทุกคนซื้อเก็บไว้เยอะๆครับเวลาอีเวนต์มามันจะได้ทำง่ายๆโอ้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 ภัยพิบัติระดับหมอลำมานะครับผมแผ่นดินไหวครับถัดมาดูในส่วนของสัตว์กันบ้างนะครับทุกคนสัตว์5ตัวครับตามนี้เลยนะครับผมน่ารักมากนะครับผมมีเจ้ากบต้นไม้ครับเจ้ากบต้นไม้ดูแบบใหญ่ๆเนาะมัน อาจจะเป็นอ๋อคือ tree frog เนี่ยถ้าเป็นบ้านเราน่าจะหมายถึงเจ้าเขียดตะปาดนะครับผมใช่ป่าวะ <laughs> ไอเราก็ ไม่ค่อยจะเก่งซะด้วยนะ <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะใช่นะน่าจะหมายถึงว่าเขียดตะปาดใช่ไหมนะครับผมถัดมาก็จะเป็นนกนะครับแล้วก็จะเป็นกิ้งก่าแล้วก็จะเป็นลิงชิมแปนซีแล้วก็ปิดท้ายด้วย tiger นะครับผม 1% ความสามารถผมไม่รู้เลยว่าแต่ละตัวทำอะไรได้ครับเดี๋ยวความสามารถมาแล้วนะครับผมวันศุกร์ช่วงเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปเป็นช็อตแยกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ทุกตัวน่ารักครับถัดมาเป็นในส่วนของเมล็ดนะครับเพื่อนๆมีในส่วนของ tier seed มานะครับผมหรือว่าจริงๆแล้วเราจะต้อง Evo เพื่อปลดล็อกร้านค้าตรงนี้ไหม นะครับเพราะว่าดูเหมือนมันเป็นร้านค้าแยกจากร้านปกติเลยนะครับร้านปกติจริงๆร้านปกติมันก็มี tier นี่หว่ามันจะมี tier อยู่ด้านข้างนะครับผมเนี่ย tier 1 tier 2หรืออาจจะเพิ่มเข้ามาอีก tier หนึ่งเป็น tier 3เหรอ แต่จริงๆ tier 2ก็มีเมล็ดแค่นิดเดียวอยู่เลยนะครับผมมันจะมีบีทรูทมาครับเพื่อนๆแล้วก็มีต้นอื่นๆอีกนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะนอกจากพืชในร้านแล้วก็มี seed pack ให้สุ่มนะครับสายฟรีไม่น่าจะมี rainbow ครับผมอันนี้น่าจะเป็นรูปของเติมมากกว่านะครับจะมี 5 ต้นครับผมระดับ common rare legendary mythical แล้วก็ระดับ divine นะครับแล้วก็จะมี rainbow 0.45 ถัดมาครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมว่าระบบพืชเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะเพิ่มหลอดอะไรเข้ามาเหรอ หรือยังไงครับผมมันจะมีตัวอะไรชี้วัดพืชของเราได้ว่าพืชของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับผมสงสัยตรงเนี้ยนะครับเพราะว่า Trending Evo เนี่ยเพื่อนๆมันจะมีอยู่3 stat นะครับก็จะมี Plant Health นะครับผม Growth Rate แล้วก็ Size Multiplier ครับรวมไปถึงการกลายพันธุ์ด้วยนะครับผมก็จะมีโอกาสที่ทำให้พืชนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปทีเนี้ยมันยังไงนะครับผมไม่เข้าใจอ่ะผมอ่านแล้วก็งงครับทุกคนว่าเอ๊ะเราปกติเราปลูกพืชเราก็ดูแลของเราปกติอยู่แล้วอ่ะนะครับผมมันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาคือเหมือนกับหลอด HP มอนหลอด HP ตัวเองอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหมือนหลอด HP สัตว์นะครับแต่ว่าเอาไปใส่พืชอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะครับผมแต่ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะไม่น่าใช่นะครับผมมันน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นครับเดี๋ยวรอดูอัปเดตจริงก็แล้วกันเนาะหรือว่าใครมีข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเพราะว่าผมยังไม่เคลียร์ครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวขอติดเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงแต่ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาปักหมุดไว้ให้นะครับผมโอเคถัดมาเป็นในส่วนของพืชใหม่นะครับผมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแต่พูดไม่หมดลืมไปต้นหนึ่งนะครับผมมีในส่วนของพืชใหม่มาด้วยนะครับจริงๆเป็นพืชเก่านำกลับมาเล่าใหม่ครับอยู่ในส่วนของ New Seed Tier 1ตรงนี้เลยต่อจาก Romanesco นะครับผมก็เป็นในส่วนของ Transcendent นะครับเพื่อนๆระดับที่สูงกว่า Prismatic นะครับผมเพราะว่าพืชใหม่เนี่ยไม่ได้มีมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็คือสุดที่ Romanesco แล้วก็ทิ้งอัปเดตมาประมาณ 3-4 อัปเดตนะครับก็ไม่มีต้นใหม่มาเลยนะครับผมต้นนี้ก็ต่อจากตรงนี้เลยนะครับราคาก็ 88 ล้านเอ้ยอันนี้มันราคาเท่ากันกับโรมาเนสโกเลยนี่หว่า ผมว่าราคาไม่น่าใช่ครับเดี๋ยวราคาน่าจะมีปรับอีกทีนึงแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำอีเวนต์เลยไม่ได้ซื้อของเก็บไว้ผมแนะนำให้ทำนะครับก่อนที่อีเวนต์จะไปครับอย่างเช่นเครื่องเป่าเนี่ยเราควรมีเก็บไว้นะครับผมมันสามารถนำไปใช้ในอีเวนต์ถัดไปได้ครับเพราะเผื่ออาจจะมี obby จริงๆอ่ะเขาทำมาแล้วแต่เขาไม่ปล่อยนะครับผมคือต้องบอกแบบนี้ obby เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ใช่ว่าอัปเดตเข้ามาจะดีนะผู้เล่นด่าครับ มันยากครับ obby มันไม่เหมาะกับคนที่เล่นเกมแนวปลูกผักนะครับผมมันคนละแนวกันเลยเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยเข้ามานะครับผมอาจจะมีปล่อยมาแหละในอนาคตแต่ว่าไม่ได้ปล่อยเข้ามาเป็นยากๆเหมือนกับครั้งก่อนๆหรือว่าเหมือนกับที่เขาทำเตรียมเอาไว้นะครับผมคือเขาแก้ไขไปแล้วนะครับผมพับโปรเจกต์เก็บไว้นะครับรอปล่อยในครั้งถัดๆไปนะครับผมอย่างพวก golden นะครับผมเนี่ยซื้อเก็บไว้ได้นะ Acorn Bell นะครับ golden acorn อันนี้คือดีมากครับเพื่อนๆแนะนำให้ทำ quest ส่ง quest ไปนะครับถ้ามาขายก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอันไหนตกหล่นไปนะครับถ้าผมลืมพูดยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของน้ำพุเพื่อนๆจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับถึงมันจะคูณน้อยครับผมเราก็ใส่ stack กันได้นะครับสูงสุด3อันครับดีกว่าไม่คูณเลยเนาะนะครับผมซื้อเก็บไว้นะครับไม่ได้ใช้ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ Maple Racing มายังครับผมได้กันสักต้นหรือยัง คลิปนี้ก่อนจากกันไปยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ